สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูโปรโมชั่น ของ J-Mart สาขาโลตัสหลักสี่ อันนี้จะเป็นของ vivo วี ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเหลือ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ ดูหน้าจอ ดูตัวเครื่อง ขอบเหลี่ยมสวยงาม กล้องนะครับ สีทองด้วย สวยจริงๆ ตัวจริงนี่มันสวยมากเลยนะ หน้าจอแบบ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว ใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek เก้าร้อย นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้อง หกสิบสี่ ล้าน กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน รองรับการสแกน ลายนิ้วมือปลดล็อกที่หน้าจอด้วย ใบหน้าก็ได้ แบต สี่พันห้าร้อย มากับปฏิบัติการ Android สิบสอง หน้าจอแบบลื่นดีมาก ดู feeling ทัชนะ มันลื่นจริงๆครับ ทัชดีด้วย นิ่ม smooth เลย ตัวนี้ vivo ยี่สิบห้า Pro จัดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่นี่เขามีโปรผ่อน เอ่อ ไม่ใช้บัตรเครดิตนะครับ เป็นผ่อน ผ่านบัตรประชาชนลองมาสอบถามได้ เนี่ยเนี่ยครับ ไม่มีบัตรก็ผ่อนได้ จ่ายเริ่มต้น ห้าร้อย รับสิทธิ์ เอ่อ รับสินค้าได้ อนุมัติภายใน สามสิบ นาที ลองมาดูครับ แต่จอสวยจริง อันนี้เฉพาะ vivo นะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกัน ว่าจะมาดูโปรโมชั่นของตัวอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ